บีมคำเตย Channel
สวัสดีครับมื้อนี้ก็ผมก็ครับเนาะอยู่กับบีมคำเตย Channel ครับมื้อนี้ผมสิมาใส่หนูครับมื้อนี้ใส่กรงหนูครับแต่กรงกระรอกนะครับกรงกระรอกไปใส่ EP ก่อนหน่อยครับผมนี่เป็นเงีย
เงียกุ้ง
กุ้งครับผมนี่3กรงครับซื้อมาใหม่ครับกับกรงละ90กว่าบาทเลยครับพี่น้องแต่แพงข้าวนึงอยู่ครับแต่แพงเติบนึงครับผม
ลองเบิ่ง
นี่
ลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่ มื้อนี้เอาเงียกุ้งมาใส่เด้เดี๋ยวนี้
ลองเบิ่งว่าสีเขาครับ เงียกุ้งมา ไปใส่นะครับเนาะแล้วก็ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณแถวเก่าแล้วนะครับเนาะมันเป็น พื้นที่อุดมสมบูรณ์แน่จังหน่อยนะครับเนาะเลยไม่ได้ย้ายพื้นที่ครับผม
เอา อยู่เลาะๆเก่านี่แหละ ย่างไปเบิ่งรูปบานนี่ไปจังไดมาจังไดเนี่ย เอ้ยบรรยากาศยามมื้อแลง แต่ฝนของก็ตกเช้าเลยครับนี่วังเว้นก็ตกเลยครับตกแห้งพร้อม มื้อในดินยังซุ่มๆเปียกๆอยู่ครับ
ไปยากเนาะ
ฝนตก ฝนเช้าก็มานี่แดดกำลังออกพอดีเลย ก็เลยได้ลงมา คันสั่นก็สิบ่ได้ลงมาดอก บังเอิญ เช้าพอดี โอ้หนทางก็ได้บ้าน หนทางก็ส่งย่างยากจักหน่อย
เป็นไงเป็นไง
ฮะบ่จักหน่อยแล้วก็ยากเติบละดินมันเปียก มันจืด
เป็นไง เป็นไง
เสียงเขียดจะหน้าบ่แอ๊ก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 นี่
ว้า ไปยังเดือนละพันพี่น้องคือหกเถอะ
โอ้ ไปจังไดละบาดนี่ละบูไปนี่ละ มันยังสิฮอดตัว
นี่ยังขาดต้องแท้ไปบ่
มันต้องย่างขางกันแท้ทั้งในพูนพูน
เอาไว้ว่านี่เราก็ไปนี่ละ
ว่าเป็นหยังดอกโอ้มันหกเด้
นี่เราไปได้เยอะพี่น้อง
ไปสั่นบูกับบูปลา
โอ้หมูปลาเหรอครับผม
มาบูแล้วละ จังไดก็มาบูแล้วละปลาน่ะ ไปเรื่อยๆ โอ้ห่วยไหม แต่ก็ตกแห้งอยู่เด้น้ำก็ได้แต่ว่า ก็บ่ทันได้ขึ้นหลายหรอกครับน้ำก็ได้ก็ธรรมดาอยู่ น้ำใน โอ้ย เป็นจังไดพุ่น
พวกเขา ปลา
พุ่นแถวช่วงพุ่นละที่ผมสิไป ใส่หนู ไปลองเบิ่ง
ลองดูนะครับพี่น้อง
บ้านที่เป็นจังได
โอ้
มึงดู ไปรอดไป
โอ้หมวกอะไร โอ้มีกระน้ำพี่น้อง มีกระน้ำครับมีกระน้ำ
ตะหนาคุณปลา แต่ว่าแถวนี้บ่อยู่บ่ มันหากินมาบ่ฮอดมันบ่ แต่เก่ามันน่าสิมีได้ล่ะนี่
กบ
ยัง
กบกบเอฟเอฟครับ
นี่แถวนี้ ลองส่องดูมีห้อยยางบ่
โอ้ฝนตกมันจะเห็นอยู่เนาะ
เห็น มันก็มีต่างๆตาอยู่นะ มันก็สิต่างตาอยู่ตัว
โอ้
หนูก็ได้หนูเที่ยวหนูบ่เที่ยว
นึกว่าอะไร
ลีห่างเขาเจ้าครับลีห่าง
นึกว่ามันหนู
ลีห่างก้นทอเขาเจ้า นี่แหล้วมันจะอยู่แถวนี้แหล้วหนู
ฝนมันตกไหมสิเห็นบ่ ฝนตกเพิ่งแล้ววะนี่
ก็นี่เด้นี่เด้มองจังสีแสดงว่าอยู่ นี่เห็นว่านี่นี่นี่มองจังสีแสดงว่าหนูเที่ยวอยู่นี่นี่นี่มองจังสีแสดงว่ามาอยู่นี่เบิ่งลักษณะ
ใส่นี่ได้บ่
วะนอกปานกับแปลนโพด บ่ได้เอาผ้ามาถางน้ำเด้นี่ นี่เบิ่งเลาะนี่
ใส่บ่ได้ละทาง
เบิ่งจ่ายนี่ดูเลาะนี่ดู นี่ไหน นี่ลังหนึงอยู่พุ่นลังหนึง
ใส่นี่บ่โอ้บ่เป็นได้ใส่ บ่มีฟองมัน
บ่มา มันสิเที่ยวแต่รอพุ่นแต่ว่าหนูมีแน่นอนละ
ไปบ่ได้แล้ว
ฮะ
ไปบ่ได้แล้วหุ่นอ้อม มันเป็นคูน้ำแล้ว
เอามันขึ้นย่างอยู่ซั่น
มือนั่นฝนมันตกนี่
มาซั่นเอาขึ้นไปนี่
นี่คือนี่ โอ้
ขึ้นไปนี่ก็ได้ซั่น <coughs> หญ้าก็ยาวขึ้นซุมื้อ โอ้ยเจ้าเลาะกันแท้ครับ ฝนก็ของกระเซ้าเว้ย เปียกเปียกแล้วนี่
ไปใส่ลูกหนองอยู่ที่ไหน
ฮะ
ไปได้เนาะบ้านน้อยที่นี่เนาะ
เลาะนี่ละ มันต้องมีละ ไปเรื่อยๆเฮา ลงเบิ่งดูรอนี่แต่มีบ่เดี๋ยว ลงเบิ่งดู มันหาสิมีเด้อ
มีบ่ล่ะ
มันน่าสิอยู่อยู่เด้อ เดี๋ยวนี่ มีข้องมีหยังเที่ยวบ่มีข้องมี ข้องแลนข้องหยังบ่ มันก็แตกต่างอยู่เด้อล่ะครับมันอยู่กับบ่อยู่หนู มันเปียกมันก็น่าสิแตกต่างอยู่นะ
มันเบิ่งยากแต่ยังไง ฝนตกเมื่อถึงแล้ว
หือ
มันครับ น้ำฝนมันหน่อยครับ
มันก็เบิ่งยากแน่อยู่แต่ว่าก็ แห่งสิบ่มีอยู่บ่ โอ้ นี่นะรอนี่แล้วนี่ เนี่ยรอนี่เบิ่งดู เป็นไร
ไปหาหมูเลยก็
แต่ว่าเบิ่งมามื้อน่ะมันเที่ยวอยู่ได้ร้อน ทีเบิ่งกันทีเบิ่งกัน ใส่ขางคล้องมันเด้จังสิได้ ต้องมีขางคล้องมันแลนเด้ทีเบิ่งกัน ต้องมีขางคล้องแลนเด้ ใส่มื้อนั้นพี่ใส่ฮะ
ที่นี่ล่ะ
เออมันมีคล้องแลนอยู่ดิน่ะมื้อนั้น สียกๆขึ้นมึงดูเป็นตาใส่บ่มึงดู คิดว่าน่าสิอยู่ได้ล่ะ มันยังยกหญ้าขึ้นมึงเด้อ แต่ใส่บ่
เบิ่งที่ไหน
แต่เก่ามันน่าสิ โอเคอยู่นะเหมือนกับมาเคลียร์นี่ละมือ มาคือเบิ่งอยู่เลยครับมือ เป็นยังไง ใส่ข้องมันมาใส่มานี่บ่ มานี่เขามานี่บ่ มันก็เคยมากินห้ำกินหยังอยู่เด้ล่ะ มันสิมาบ่ล่ะนี่ฮะ เบิ่งเลย สิมาให้บ่นี่ มาลองเบิ่งดู แต่ว่าฟังฝุ่นมันสิคือคักแต่ว่าใส่จักหลังบ่ นี่สิไปใส่หวยฝุ่นหมดเอาลองจักหลังดูมันต้องอยู่ล่ะหนูนี่ ห่างแล้วบ่ ลองมึงจักหลังกัน
ดีดก่อน
อย่าห่างเขาในเดี๋ยวบังก่อน
เอาสิดีดก่อน
มันบ่ดีดง่ายปานนั้น เฮ็ดแล้วแต่มือต่อครั้งยังบ่ออกอยู่
ตอนนี้ละหนูมันบ่ได้แห้งคอยปานนั้น
บ่จำเป็นอีหลีมันบ่ออกง่ายๆดินี่ ลองดู
พี่น้อง ไปหันไปทางไหนทางนี้ก็ไม่ดี
มันไปทางใน อย่าไปขวางคว้างมันรอนี่แหละมันเขามันสิเขาเองมัน
นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับผม
ดึงยาสิปกๆจังหน่อยเด้อ ดึงยาปกๆจังหน่อย ปกหลังมันว่าสิย่อลงต่ำมันสิค้ำมันนั่น ปกสูงๆจังบ่ตื่น กันมันตื่นนะ มันจะค้ำตัวดีด
ตอนนี้ก็ได้แล้วพี่น้อง ครับหลังแรกครับผม
มันจังสิบ่ตื่น เพราะว่ากันมันบ่นี่มันสิตื่น บังจังหน่อยมันจังสิบ่ตื่นไปต่อบาดนี้ อ้อมไปพูนเฮา
ต่อครับพี่น้องเหลือสองหลังครับ
ไปห้วยพูน ห้วยต่อไปครับ
ไปพอกันอยู่คุณนะครับเนาะมันยาวอีกไกลครับเดี๋ยวคลิปมันยาวขอครับเนาะไปพอกันอยู่คุณครับผมไปครับ
ไป
โอเคนะครับนอกจากว่า อยู่ห้วยว่ามีหมองใส่ครับผมเลยได้ย้ายหมองครับมาใส่แถวข้างๆบ้านเนาะครับเนาะอีกหลังหนึ่งก็อยู่ห้วยแล้วครับผม ครับมาลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะเหลืออีกสองหลังครับผมนี่แหละครับมาใส่แถวนั้นครับผม
อ่ะ ลองมึงดูมันเป็นจังได โอ้ยตะเวียนกับเขาตะเวียน
ใส่นี่นะ
ตะเกามาหาหญ้างัวมันเห็นอยู่นะ
ใส่รถเนี่ย
ไว้แปลนปานนี้บ่เข้าดิ มันตื่นเนาะ
โอ้ยพี่น้องลงยาก ฝนตกครับ
แปลนหลายก็บ่เข้าเด้มันตื่น
อะไร
แต่มันก็สิแล่นแถวนี้ล่ะหนูนี่
นี่อะไร
เดี๋ยวมันกันนะ มันต้องลัดมาน้ำมูนี่ล่ะคิดว่าเดี๋ยว หาหญ้ามันเห็นมันอยู่เห็นห้อยมันมาหากินอยู่
มองไปบ่ได้สันตกหนา
ไปเบิ่งกันนะ รอนี้เป็นจังได คิดว่ามันน่าสิมาอยู่นะหนูเดี๋ยวนี้ มันต้องออกมานี่แหละคิดว่า หมองมันเป็นแต่ใส่บ่ มันเป็นจังไดรอนี่นี่ห้อยมันขวดหากินอยู่ได้บีม
ใส่มันหากินแหละ
มาใส่นี่บ่ดูเอา ว่างรัดมันดูเอา เออหมดบ่วะ หมดอีหยังล่ะนี่ นี่มาว่างนี่ดูเอา นี่
เป็นดัก
วางมึงดู วางรัดมันเลย เขาบ่เขามันหูไปเอาหมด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 เอาหมดมาจากไหนอีก หมดแดงขึ้นหลายแต่ละบาทนี่มึงนี่ โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยต้นมะม่วงเนาะโอ้ยหาเอ้ยพี่เต็มอยู่หมดแดงมาเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยใส่ได้บ่เลยโอ้ยบีมฝุ่นเต็มอยู่โอ้ย
ไปเลยไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดกัดหมดกัดย้ำมาพี่กันหน่อยกัน โอ้หาเอ้ย หมดกัดหมดกัด ตาย หมดแดงเต็มอยู่บ้านนี่ โอ้ กับพ่อหมด โอ้ฝน ตะเวน บรรยากาศ เบิ่งตาเป่าแกงคักแต่ว่าเบิ่งในนี่คือบ่ปานใดตะเวนก็ได้ ต้นไม้ครับ โอ้ เดี๋ยวไป
มันเล็กอยู่ไกลเยอะ
ฮะ
เล็กอยู่ไกลเยอะ
บ่ไก่เด้น่ะนะพอดีอยู่ห่างเบิ่งอยู่ ไป เออ มันพอดีอยู่เด้ ปล่อยมันขึ้นมันสิเด้อแข็งแข็งมันเอียง เออปล่อยมันขึ้นเด้อ
มันบ่ตรง ครับ
ยับตัวนี้ไปจังหน่อย
ครับ
เออคันยับตัวนี้ไปก็สิเลิกโพดบ่ล่ะ มันสิในโพดบ่รุดยากแท้เด้น่ะ มันแข็งอยู่เด้น่ะมันในโพดเด้น่ะบ่รุดเด้นี่ ให้มันมินๆนั่นล่ะ
รถ รถ
ให้มันมินๆโลด อย่าไปหาห้างมดแดงเด้อ
ไปพี่น้อง
วังนึงเขาไปหาห้างมดแดงซื้อดอกก้อนสิหลาย
นะครับเนาะใส่ตรงนี้นะครับพี่น้อง ครับหมายหนึ่ง ไปมาแล้วครับผม โอ้ย
เป็นตาดีดได้บ่ล่ะ
นี่นะครับ อยู่ได้มันสิเหลือบ่
ดึงต้นไม้ขึ้น
พี่น้อง โอเคครับผม
ต้นไม้ขึ้นเอาต้นไม้ขึ้น ทั้งหลังมันนี่ละเอาขึ้นมันบังมันจัง บังอายมันเนี่ยจังบ่ตื่น แต่มันตื่นเนี่ย
โอเคพี่น้อง ไปหมด อีกหลังนึงนะครับผมเดี๋ยวอีกหลังนึงครับ
เอามาทั้งที่ มา
อีกหลังนึงครับ
ปุ่นอ้อมไปทั้งปุ่นเลยย่างแบบเป็นแปลนง่ายๆโลดมา
พี่น้อง
มันสิอยู่รอนี่บ่ล่ะบีม
เอาละนี่นะ
คือบอกให้มันสิอยู่ขามมาปีบ่
ยังเนาะ
ว่าไปห่างฟังปุ่นดีกว่า คนข้างอันนี้ป้าสวนข้างสวนไป มันไปข้างสวนน่ะ
อะไร
นี่ย่างไปนี่ละ ไปลองมึงดูข้างสวนเป็นได เขาออกบ่โอ้เป็นตาถือบ่ คิดว่าได้ล่ะ ย่างในคักหลายล่ะ
ไม่ต่ำหรอก
นี่ <coughs> นี่แล้วเราข้างสวนนี่เราคิดว่า มันต้องอยู่นี่ล่ะหนูน่ะเพราะว่ามันต้องออกจากนี่ไปหากิน หนูต้องอยู่แถวนี้ละ ต้องอยู่เลาะๆนี่ละ
ไม่สอง
เห็นห้อยมันหากินอยู่เนาะ ไปใส่ข้างใน
นะ
หมดแล้วข้างในหมดแล้วโอ้
แดงครับ
ไป
ครับ
ฮะ
แดงครับ ไป
นี่ละแถวนี้ละคิดว่า
นี่เห็นบ่ล่ะ
นี่มันต้องอยู่รอนี่ละหนูอยู่แท้ละ
โอ้แหง หาค่าสิบาทนู้น
ไหนมึงก็นะ มึงก็เด้อ
เดี๋ยวหาใหม่ครับ
พระเจ้ามาดันกี่ดินลัดมันแต่ว่ามันต้องอยู่แถวนี้มันต้องเที่ยวแถวนี้ล่ะ พระเจ้ามาดันดินลัดมันซื่อๆ คือบ่ เห็นบ่เห็นคว้างมันบ่ มีบ่คว้างมัน กันมีคว้างมันก็แสดงว่ามันต้องอยู่ บ่เห็นแม่นบ่
มีคล้อง
ฮะ
มีคล้อง
มีคว้างอยู่บ่
มีอยู่
มีคว้างมัน ตีเบิ่งดีๆดู มันเป็นตา มาบ่ มันต้องอยู่แถวนี้ล่ะหนูนั่นน่ะ
มีคล้อง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้
อยู่เนี่ย
แต่มึงดูฟองมัน
เอาหูมันหมดนะ
โอ้มันก็มานี่แล้วหนูนี่ มันมาอยู่เด้นี่
ใส่เลยวะ
ใส่นี่รวดนี่ นี่ ว่างนี่เลยนี่
ยามพี่น้อง
นี่
ผมให้กันดักกันครับ
ว่างนี่รวดนี่นี่ มันขึ้นมานี่มันก็จะเห็นของมันเองแล้วนี่นี่ เอาเฮ็ดกับดักบาดนี่ คืออยู่ดอกคือแต่เที่ยวอยู่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เห็นไหม
อู้แข็งแต่ว่าตัวนี้
นี่ก็ได้แล้ว ตรงนี้ มันแข็งอยู่ดอก
แข็งอยู่พี่น้อง
ให้มันดึงใส่จักหน่อยนะมันนึ่งๆตัวนี้นึ่งเอาจักหน่อยแล้วมันจังหลุดเร็วเวลา มันเข่า ถ้ามันนั่นในกามไรมันบ่หลุดนั่นแหละมันเป็นตะหลุดไว้ดี
พี่น้อง ใช่อยู่นะครับผม นี่โอเค
หะเด้น่ะนะ โอ้ ฝาตัวนั้นสิหะมันสิบ่แกก มันอันนี้พอออกไหมดูยกไหมดู ต้องให้หัวมันสูงกว่านั้น เบิ่งเบิ่งเดียว
มาหา
หะแน่นอนเบิ่งแล้ว ต้องให้มันเงื้องขึ้นกว่านั้นบ่ต้องหาคักหรอกเอ้า ลองไหมดู บ่ต้องหอดข้องคักแบบมันสิยับมาเองเลยนะ เห็นเลย เห็นบ่
นี่พอดีมาหาดอกนี่ โอเคพี่น้อง
แม่นบ่ล่ะนั่นนะ
แม่น
นี่กันนะ ว่ามันสิหามันนะเดี๋ยวนี้ โอเคบ่ คิดว่า ปกไว้ปกไว้บ้าน
ไว้ครับผม
บังอายเพิ่นจักหน่อย
โอเคนะพี่น้องการแล้วล่ะครับผมหลังหนึ่งก็อยู่ห้วยนะครับเนาะอีกหลังหนึ่งก็อีกสองหลังก็มาใส่แถวบ้านครับผมเพราะว่าอยู่ห้วยมันมีหม่องใส่แล้วครับเนาะยังไปรุ่นกันมื้ออื่นครับผมว่าจะเป็นจั่งใดนะครับเนาะไปพ้อกันมื้ออื่นครับผม ไปครับผม
บายบายบาย
โอเคเนาะครับเนาะพี่น้องก็ฮอดตอนเช้าแล้วครับผมกลับไปยามเมืองเขาครับว่าสิเป็นจั่งใดนะครับครับไปรุ่นกันนะครับผมตามผมมาครับผม โอ้ ตื่นแต่เช้าพี่น้อง
ไปออกเดินทางต่อยามมื้อเช้า ได้เวลา
ละการยาม
มาเลาะ กับดักหนู หรือว่าตุ่มหนูกับดักหนู
คนเล็กนะครับไปสิได้บ่
เป็นจังได
หลังแรกครับผมหลังแรก
เข้าบ่หมานบ่ แต่ว่าเสียว่ามันเห็นอยู่แต่ว่ามันสิเข้าบ่เข้าหั่นล่ะผมว่า ของหนูหากินนะต้องเห็นละ ที่เขาให้บ่เพราะว่าเอาหัวอาหารกุ้งมาใส่ บ่แม่นหัวมันนะหัวมันบ่มี แต่มันหัวมันมันสิเข้าอยู่ ก็บ่แน่เด้อนะครับเนาะหัวอาหารกุ้งก็ได้ เบิ่งกัน
บ่ถือ
บ่เข้า
บ่เข้าครับผม บ่เข้าเนี่ย บ่เข้าครับ
หลังแรกนี่บ่เข้า
ยังคือเก่าอยู่นี่
บ่มาเห็นเลยแม่นบ่
มันบ่ถือใส่หัวผัก
มันต้องเป็นหัวมันบ่ คันหัวมันสิเข้าอยู่คิดว่า
บ่ถือครับพี่น้องหลังแรก หลังสองก็อยู่แถวบ้านครับผมไปพ้อกันอีกสองหลังพุ่นนะครับไปครับผม โอเคนะครับกะมาฮอดแล้วครับผมมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นจั่งใดเนาะครับอีกสองหลังครับผม
ฝนลิ้นครับเบิ่งนี่ฝนลิ้นแป๊กๆนะ หน้าฝนนะครับเนาะ ฝนละตกบาดนี่ มันเป็นจังได
บ่ถือ
ถึงมันบ่ถึงบ่ บ่เข้าอีก
บ่เข้าผมว่ามันบ่มักเนาะครับผมว่าเนี่ยมันน่าจะเป็น อาหารกุ้งเนาะครับก็มาลองเบิ่งครับ ว่ามันเป็นจั่งใดเนาะครับ ก็เป็นหัวอาหารกุ้งเนาะครับก็มาลองเบิ่งว่าสิเข้าบ่ครับแต่ว่าผมว่ามันบ่เข้าครับมันบ่มักมันบ่คือหำกับ
โอ้หมด
ไอ้ ข้าวเปียกครับ ผมว่า ไปลุ้นกันอีกหลังสุดท้ายแล้วครับเนาะ
พระเจ้าไปตัดหญ้า
ลุ้นกันหลังสุดท้ายครับผม โอ้ โอ้โอ้โอ้ตัดหญ้าอีกแล้ว
ไปลุ้นเบิ่งครับหลังสุดท้ายบาดนี้มันสิเป็นจั่งใด
โอ้
มันสิเข้าบ่ บ่แน่ แต่ว่าหลังนี้มันเห็นแน่นอนค่ะหนูมันหากินแน่นอนล่ะตอนสิเข้าบ่คั่นล่ะ จั่งใดหนูก็เห็น โอ้ยากยากเว้ยครับนี่ ยาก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 แถวแถวข้างกันหน้านี่ เขาเขียวๆเขาเจ้าว่านไม้
บ่เข้า
ฮะ บ่เข้าวะ เอาวะ บ่เข้าแม่นบ่
นะครับ พี่น้อง บ่เข้าครับผม ก็ตามนั้นนะครับก็มาทดลองเบิ่งเนาะครับว่าสิเข้าบ่ครับหัวอาหารกุ้งครับผม ก็สุดท้ายก็บ่เข้าครับผมหนูอาจสิเห็นอยู่ครับมันผ่านอยู่ครับแต่ว่ามันน่าจะบ่มักครับผมมันเลย บ่เข้าครับก็ตามนั่นแหละครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ EP นี้ก็เป็นการเอาหัวอาหารกุ้งมาทดลองใส่หนูเบิ่งครับว่าสิเข้าบ่ครับ สุดท้ายก็บ่เข้าครับผมก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วครับผม เดี๋ยวพ้อกัน EP หน้าครับ EP นี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
บีมคำเตย Channel